แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังได้ข้อสรุปโค้ชชั่วคราว ไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นคือไมเคิ่ล คาร์ริค หลังจากที่ไมเคิ่ล คาร์ริค ยอมเซ็นสัญญาชั่วคราวของแมนยูหกเดือนนะครับ พร้อมมีงบประมาณให้เสริมทัพในช่วงตลาดมกรานี้นะครับ ก็ค่ำคืนที่ผ่านมาก็กระแสข่าวของนะไมเคิ่ล คาร์ริคค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็มาแซงโอเล่ในช่วงตอนดึกๆนั่นเองนะครับว่าไมเคิ่ล คาร์ริคตอบรับข้อเสนอปีศาจแดงแล้ว ส่วนน้าโอเล่ก็เงียบลงไปนะครับ ก็ภายในสัปดาห์นี้หรือวันนี้จะมีการประกาศทางสโมสรแมนยูนะครับว่าแต่งตั้งไมเคิ่ล คาร์ริค แต่ภายในเขารู้แล้วว่าไมเคิ่ล คาร์ริครับข้อเสนอปีศาจแดงแล้วนะครับ